Madame Ann In Shape
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Madame Ann In Shape นะคะ รายการดีๆที่พูดถึงเรื่องสุขภาพ หุ่นสวยและความสวยความงามสำหรับผู้หญิงกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอย้อนไปยังสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเป็นสัปดาห์ที่หนึ่งก่อนนะคะ ที่เราลดน้ำหนักแบบไม่มีการกะเกณฑ์อะไร แล้วก็เป็นการลดน้ำหนักที่เรียกได้ว่าค่อนข้างเฟลมากๆ เพราะว่าเราตั้งเป้าว่าจะลดให้ได้สัปดาห์ละสี่ขีดนะคะ มันลดไปได้แค่ขีดเดียวเอง เพราะฉะนั้น น้ำหนักน้ำหนักเริ่มต้นแอนก็จะอยู่ที่แบบ ห้าสิบหกจุดสี่ กิโล แต่ลดเหลือแค่ ห้าสิบหกจุดสาม กิโลเท่านั้นนะคะ เลยทำให้น้ำหนัก สาม ขีดของวีคที่แล้วมันก็จะเลยมาทบกับวีคนี้ สี่ ขีดนะคะ เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้แอนจะต้องลดให้ได้ถึง เจ็ด ขีดด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เยอะเหมือนกันนะภายในสัปดาห์เดียว อย่างอาทิตย์นี้แอนก็จะมาโฟกัสเรื่องการกินให้ถูกวิธี โดยเน้นวิธีการกินคลีน แล้วก็อาจจะกินอาหารจำกัดแคลในในมื้อที่เขาเรียกว่าหาอาหารคลีนทานไม่ได้ละกันเนาะ สำหรับวันแรกนะคะ ต้องบอกว่าเรายังอยู่กันที่เขาใหญ่อยู่ต่อเนื่องจากสัปดาห์ก่อนเนาะ เพราะเราไปเที่ยวมามันก็ยังติดพันอยู่ ซึ่งอาหารเช้าเนี่ยเราก็ไม่สามารถกะเกณฑ์ได้ว่า เอ้ยจะให้เขาทำคลีนมาให้คือมันก็ลำบาก เพราะฉะนั้นเขาทำอะไรมาให้ทานเราก็ต้องกินในแบบนั้น ซึ่งแอนก็เลือกกินนะ อย่างที่เห็นก็คือมันจะมีแบบไข่คน มีเบคอน มีหมูแฮมใช่ไหม แอนก็เลือกที่จะไม่ทานเบคอน ซึ่งจริงๆแล้วแฮมก็ไม่ควรทานนะ เพราะมันเป็นอาหารที่แบบมีโซเดียมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนระหว่างวันเนี่ย คือเนื่องจากที่พักที่ไปพักเนี่ยมันไม่มีห้องฟิตเนส แต่ว่าบ้านพักเป็นพูลวิลล่าหลังใหญ่มาก ก็ใช้เวลาระหว่างวันเนี่ยออกกำลังกายบ้าง โดยเน้นไปทางแบบการทำ planking นะคะ ช่วยเก็บกระชับหน้าท้อง
กิ้งก็คือเอาศอกวางไว้กับพื้นนะคะ ไหล่ตั้งตรง <laughs> แกทำอะไร ไหล่ตั้งตรงกับลำตัว เสร็จแล้วก็ยก
ไปไป
ยกตัวขึ้น ห้ามตูดโก่งงี้นะ <laughs> ลุกก่อน
ก็ห้ามตูดโก่งไง
การ planking เฮ้ยให้แอนสอนเสร็จก่อนสิ
อ่ายังไง
การ planking เนี่ย ตัวต้องขนาน ห้ามตูดโก่งห้ามตูดห้อยอย่างนี้
ห้ามตูดโก่ง
เข้าใจไหม
มันมันจะไหวไหมคะเนี่ยมีความความอะไรเนี่ยต้องปวดกันเลย
อย่างนี้นะคะ
ไป
ปวด
ควรจะทำให้ได้สักประมาณ
ได้
สามสิบ วินาทีโฮ้ยไม่ไหว นี่อย่าป่วนกันมากสิ ใครเริ่มต้นก็คือสักประมาณ สามสิบ วินาที
ส่วนมื้อเย็นเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นมื้อที่เกือบจะพังพินาศเหมือนกันนะ เพราะเราทานบาร์บีคิวกันไป สำหรับในส่วนของวันที่สองนะคะ ตอนเช้ามันก็จะแบบว่าทำไข่คนโดยไม่ปรุงรสอะไรนะ ใส่แค่แบบพริกไทยนิดนึง ส่วนขนมปังก็จะเป็นขนมปังคลีนที่ไม่มีเนยไม่มีนมเลย เพราะฉะนั้นมันกินแล้วมันโอมากๆ มื้อเช้ามันก็เลยจบไป แต่ว่าตกม้าตายตอนกลางวันนี่แหละ
อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็ มาถึงสถานที่นัดดูรถแล้ว แต่ว่า <laughs> มาถึงก่อนเวลาเราก็เลยแวะ True Coffee นะคะ ยอมใจตอนนี้เขาใช้สิทธิ์ Black Card นะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งด้วย ดีไหมป๊าป๊า
ตกเหลือปกติมันร้อยกว่าบาทร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แล้วเหลือแค่
แก้วละร้อยยี่สิบก็คือ
ร้อยเหลือหกสิบบาทเอง
ใช่ถูกมาก
ถูกทีเดียว
เราก็เลยสั่งมาเครื่องดื่มสองแก้วของแอนสั่งเป็นแบบชาเขียวปั่นแอบแบบว่า สงสารตัวเองนิดนึง แล้วก็ด้วยความที่อาหารหลักยังไม่ได้กินใช่ปะร้านเครื่องดื่มพวกร้านกาแฟเขาก็จะขายแบบเบเกอรี่เยอะมากจริงๆอะใจอยากจะสั่งเบเกอรี่แล้วแต่แต่แบบคิดได้ทันสำนึกผิดตัวเองทันก็เลยสั่งเป็นแบบว่าสลัดซีซ่าสลัดมาทานแทนก็เครื่องดื่มแล้วก็กินหมดแก้วเหมือนกัน <laughs> จริงๆก็แอบหลายแคลอยู่เป็นมื้อที่แบบผิดพลาดมากๆ ส่วนตอนเย็นเนี่ยเราก็กลับมาทานที่บ้านนะคะ เรามีสลัดแรปนะคะของร้าน Greenlicious เหมือนเดิมนะคะ เป็นแบบสลัดแรปเจียฟักทอง ส่วนไส้ก็จะเป็นแบบว่าแซลมอนอะโวคาโด น้ำซอสวาซาบิ ซึ่งโอเครสชาติดีมาก แล้วข้างในก็คือผักเต็มเลยอะไรเงี้ย ก็วันนี้จะบอกว่าเป็นสองมื้อที่แบบว่า มีทรงประสิทธิภาพมากๆเลยค่ะ มื้อกลางวันตัดไปช่างมัน วันที่สามแล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่ perfect สุดๆ ตั้งแต่เริ่มลดน้ำหนักมาเลย เนื่องจากมื้อเช้าเราเริ่มกันที่ขนมปังคลีนสองแผ่นเป็นขนมปังฟักทอง แล้วก็ มีลูกเกดแจมนิดๆ แอนก็ทานกับหมูฝอย อันนี้ก็คือทานขนมปังสองแผ่น ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ท้องแล้วแหละ เช้าๆแอนไม่ค่อยทานอะไรเยอะนะคะ ส่วนตอนเที่ยงเนี่ยเราทานเป็นอาหารกล่องแบบคลีนกันค่ะ
อย่างที่บอกว่าอาทิตย์นี้เรากินแบบควบคุมแคลอรี่กันนะคะ อันนี้เป็นมื้อกลางวัน ก็จะกินอาหารกล่องแบบนี้ค่ะ อาหารคลีนนะคะของ Under สามร้อยหกสิบ กล่องนี้เขาบอกว่าประมาณสามร้อยกว่าแคล อันนี้รายละเอียดไม่บอกใช่
ถือว่าน้อยใช่ไหม
แต่เมื่อกี้กล่องเนี้ย อันนี้นี่นี่นี่สามร้อยห้ากิโลแคลอรี่ อันนี้เป็นข้าวอกไก่คั่วพริกเกลือ
อืม
ซึ่ง รสชาติอย่าไปคาดหวังค่ะ เพราะว่ามันจะเค็มน้อย แต่ว่าก็พอมีรสชาติ แต่ถามว่ากินได้ไหมก็โอเค
มันสะอาดมันสะอาดอืม
แอนแอนสำหรับแอน แอนกินได้ แอนอร่อย
อืม
แต่สำหรับป๊าป๊า ป๊าป๊าว่าไง
แปลว่ามันไม่อร่อย <laughs> มันจืด
ใช่ มันแล้วแต่คนถ้าคนตั้งใจเขาก็จะไม่คาดหวัง
<laughs> โคตรจืดเลย นี่ของปลาเนี่ยอันนี้ นี่
ของป๊าป๊าเป็นหมูกระเทียม
ข้าว หมูกระเทียม
หมูก็ต้องใช้สันในแบบมันน้อย
คือจะบอกว่ามันก็กินได้นะแต่ว่าถ้าเอาอร่อยก็ไม่ได้
ๆอ๋อมันไม่อิ่มใช่ไหมป๊าป๊า
กินได้แต่ว่าคือมันถ้าให้เยอะกว่ายี่ห้ออื่นนะ
อืม
เคยกินของอะไรอ่ะของซีพีให้น้อยกว่านี้อีกครึ่งหนึ่งอ่ะแต่ว่าอันเนี้ย คือ บอกโตว่ามันไม่ค่อยอร่อยค่ะ
ในส่วนของตอนเย็นนะคะ เราก็ทานกันที่สลัดแรปเหมือนเดิม วันนี้เป็นสลัดแรปเจียมันม่วง แล้วก็ไส้แบบว่าไก่กับโรสแมรี่ แล้วก็มีผักเยอะๆ ซึ่งเหมือนกับมื้อเย็นเมื่อวาน เพราะว่าเราซื้อตุนมาแล้ว ต้องบอกว่าวันนี้นี่ถือว่าเป็นวันที่ประสบความสำเร็จที่สุด ฉันดีใจมาก วันที่สี่แล้วนะคะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เขาเรียกว่าไงตามใจปากตัวเองนิดนึง เพราะว่าเรากินแบบคลีนมาหลายวัน อ่ะก่อนอื่นนะต้องบอกก่อนว่าแอนกินคลีนก็จริง แต่ว่าไม่ได้แบบเฮ้ยต้องเป๊ะต้องเข้มงวดต้องเวอร์เหมือนแบบบางคนที่แบบโอ๊ยกระดิกไปไหนไม่ได้เลยอาจจะค่อนข้างยืดหยุ่นแล้วก็แบบเอาที่ตัวเองสบายใจไม่ได้รู้สึกกดดัน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลดน้ำหนักไปอีกยาวทั้ง สิบสอง วีคอย่างเงี้ยนะคะ คือถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยกดดันตัวเองไปเยอะๆ เราจะแบบเหมือนท้อและล้มเลิกทุกสิ่งอย่างไป เพราะฉะนั้นแอนจะใช้วิธีแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปหลุดโปรแกรมบ้างไม่เป็นไร แต่ก็ยังพยายามแบบว่า เฮ้ยรู้สึกผิดในทุกๆมื้อ ถ้าวันไหนกินดีไปหลายวันแล้วเรารู้สึกอยากเราก็จะมีการให้กำลังใจหรือให้รางวัลตัวเองบ้าง อย่างวันนี้นะคะแอนก็จะไปทานแบบอาหารญี่ปุ่นเป็นซาซิมิ
มื้อนี้เป็นไงฮะ
ค่ะ ว้าว กินอาหารแบบนับแคลมาตั้งหลายวันนะคะ แต่วันนี้เนี่ย <laughs> ป๊าป๊าชวนมาจัดหนัก
<laughs>
เรากินแบบว่าซาซิมิกันทั้งเรือเลยแต่ว่ามันก็ถือเป็นอาหารคลีนนะ
เออ พอดีมันมีโปร เอ่อพอดีมันมีโปรอันนี้มันก็เลยต้องสั่งไงลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใช้
มันก็ถือเป็นอาหาร อันนี้ค่ะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์จาก เจ็ดร้อยเก้าสิบห้าก็เหลือแค่ไม่ถึงสี่ร้อย
ใช้ทรูลดไปเลยเออดีงามค่ะ
คือ ถือเป็นอาหารคลีนไปอย่างเงี้ย
กินเออไขมันดีไขมันดี
ก็คลีนนะ
เออ
งั้นกินให้หมดเลย ไม่เกินใช่ปะ
<laughs> เออ
อ่ะแต่ว่าตกเย็นนะคะแอนก็กลับมากินแบบ อาหารกล่องเหมือนเดิม เพราะว่าเรามีแบบว่าสต็อกอยู่ที่บ้านอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ ส่วนพ่ออินกับลูกๆเนี่ยจะไปกินไหนช่างหัวเขา เราตัดขาดจากครอบครัวสักพักหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เวลาเพราะว่าเวลาเราไปเราจะไปนั่งมองเขาเราก็จนแบบน้ำลายสอยืดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมันก็ไม่ควรเราก็กินข้าวอยู่บ้านแล้วเราก็มีไปฟิตเนสกันตอนกลางคืนอีกทีนึงก็ฟิตเนสที่บ้านที่คอนโดนั่นแหละค่ะ ก็มีการออกกำลังกาย weight นิดหน่อยแล้วก็วิ่งหรือเดินบนลู่วิ่งนะคะ เพื่อ cardio บ้างอะไรเงี้ย ในส่วนของวันที่ห้าเนี่ย วันนี้ตื่นสายค่ะ เราก็เลยทานได้แค่แบบเป็นนมอัลมอนด์กล่องหนึ่ง นมอัลมอนด์คือมันจะเป็นนมที่ส่วนใหญ่คนที่ต้องเรียกว่านักกินคลีนทั้งหลายเนี่ยนิยมมากเลยนะคะ คือด้วยความที่มันมีราคาแพง ไม่รู้ทำไมต้องแพง อาจจะเพราะว่ามันเป็นแบบว่านมนำเข้ามานะคะ แต่ว่าแคลอรี่มันต่ำแล้วก็รสชาติดีมากๆ คือกล่องนึงเนี่ยก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ กิโลแคลอรี่เอง คือซึ่งเป็นอะไรที่ เอ้ย เรากินแล้วก็โอเค เสียอย่างเดียวคือมันแพง ในส่วนของตอนกลางวัน เราก็พาเด็กๆไปที่ร้านอาหารคลีนเลย พาเด็กๆไปแบบว่าลองกิน ซึ่งน้องๆก็ได้ขนมกลับมาเพียบเลยนะคะ เป็นขนมคลีน
สวัสดีครับน้องกาย
สวัสดีครับ
อันนี้มื้อเที่ยงมามาวันนี้มามากินอาหารคลีนนะ กายรู้จักอาหารคลีนไหม อาหารคลีนคือกินยังไงก็ได้กินให้เกลี้ยงจานเลย เพราะคลีนแปลว่าสะอาด เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอกว่าอาหารคลีนคืออาหารที่แบบว่าดูแลสุขภาพแคลอรี่ต่ำอะไรเงี้ย แล้วก็ปรุงรสมาน้อยๆนะคะ โซเดียมต่ำนี่เลย วันนี้มื้อนี้ที่เรากินกันนี่เลยค่ะ ข้าวไก่ย่างน้ำตก นี่กับน้ำผักปั่น ขอตัวกินก่อนนะคะ ดูสิว่า อาทิตย์นี้เนี่ยน้ำหนักเราจะลดไหม เพราะว่าเมื่อวานเราตะบะแตกกินมื้อใหญ่มาก อะไรคะ แกลองกินน้ำผัก อันนี้ไม่รู้รสชาติผักเลย แต่เป็นผักเยอะมาก เป็นไง โดดไม่ขึ้น โดดไม่ขึ้น
ในส่วนของตอนเย็นเนี่ยต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคือลืมถ่ายมาเราก็กินอาหารกินก๋วยเตี๋ยวกับเด็กๆนี่แหละพ่อลูกเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเราก็ตามไปด้วยอาหารก๋วยเตี๋ยวชามนึงมันก็ประมาณแบบสามร้อยแคลก็พอโอเคอยู่แต่ว่าต้องเน้นว่าแบบถ้ากินต้มยำก็ต้องไม่ใส่ถั่วลิสงหรือมากินก๋วยเตี๋ยวทุกประเภทก็คือไม่ควรใส่กระเทียมเจียวอะไรประมาณนี้น้ำแคลอรี่มันก็จะไม่เกินสามร้อยแคลคือถ้าเกินก็นิดๆก็พอไหวอยู่ตกดึกก่อนนอนเราก็มีไปฟิตเนสอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีเพราะฉะนั้นวีคนี้เราก็ออกกำลังกายครบสามรอบนะเพราะว่ามีออกกำลังกายที่โรงแรมทีนึงแล้วก็มีฟิตเนสที่บ้านสองรอบเนาะแปลว่าสำเร็จผลค่ะ จริงๆเรากินทั้งหมด หกเจ็ด วันใช่ไหมแต่ว่าเราถ่ายมาให้เห็นภาพประมาณห้าวันอะไรประมาณนี้ค่ะก็จะมีวันทั้งวันที่แบบเข้มงวดวันที่กลางๆแล้วก็วันที่แบบโอ้เลวร้ายเลยก็มีแต่ว่าภาพรวมแล้วอย่างที่บอกว่าวีคนี้ตั้งใจมากขึ้นน้ำหนักมันก็เลยแบบว่า ได้เขาเรียกว่าไงอะได้ผลพอประมาณนะน้ำหนักเริ่มต้นของสัปดาห์ที่สองเนี่ยแอนเริ่มต้นที่ ห้าสิบหกจุดสาม นะคะแต่น้ำหนักปลายสัปดาห์อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปด ก็คือลดไป ห้า ขีดเรียกได้ว่า สี่ ขีดปกติที่เราตั้งเกณฑ์กันไว้ก็เป็นอันประสบสำเร็จปรบมือรัวๆดังๆเลยค่ะ แล้วก็มีทดไปอีกหนึ่งขีดนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามีส่วนเกินอีกสองขีดในวีคที่สามมันก็เลยตั้งใจว่าเอ้ยแอนก็จะกินคลีนแล้วก็นับแคลเหมือนเดิมนี่แหละแต่ว่าเราอาจจะมีการเอ่อเพิ่มการกินน้ำผลไม้ไปเยอะๆเพื่อเป็นการดีท็อกซ์นะคะอาจจะแบบทดแทนมื้ออาหารบางมื้อไปเลยอะไรประมาณนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะแอนเชื่อว่าหลายๆคนคงจะได้ประโยชน์ได้สาระจากการที่แอนมาเล่าประสบการณ์การลดน้ำหนักของแอนมาไม่มากก็น้อยนะคะก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนอกจากว่าดูเพื่อเป็นเห็นแอนเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนนะคะมาลดน้ำหนักพร้อมๆกันเพราะแอนเชื่อว่าอาหารที่เรากินทุกวันนี้เนี่ยเราตามใจปากอยู่มากแล้วเวลาเราตามใจปากไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆน้ำหนักมันก็ทะยานไปเรื่อยๆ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 เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมาลดน้ำหนักพร้อมกันดีกว่าค่ะวันนี้นะคะแอนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะพบกับ Madame Ann อินเชฟในครั้งถัดไปได้นะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Madame Ann In Shape.